ไม่รู้เขาไหนเขาไหนไม่รู้ เราก็ไม่รู้ทางด้วยไง
เขาพาเดินอ่ะ
เดิน
มันก็ต้องอยู่ตามนี้
อ่ะคนไทยได้แล้วว่ะ
มีอีกอีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงอยู่ตรงนี้
มีข้าวข้าวหนมแห้งอะไรก็กินไปก่อน มามุงมาม่ากินไปก่อน
ข้างหลังข้างหลัง เดินมา
เดินเข้าไปเลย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  เดินเข้าไปเลยฮะเดินเข้าไปเลย
นี่เอามาเลี้ยงหรือพวกพวกเขา เจ้าหน้าที่เรามาเลี้ยง
อย่างนี้นะ ลุกไปเลยมานี่ไปลุก
ให้เด็กออกมา
เพิ่งมาคนใหม่ใช่ไหมเพิ่งมาใหม่
จริงๆ
ว่ารับได้
จะไปที่ไหน
ตอนแรกแต่ว่ามัน
อันนี้มาทางนี้เดินมาเดินมาใกล้เขาหน่อยเออเดินเพ่นพานเข้าไป
เดียวว่าเดียวมีแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้า ป้า ป้าครับ
แล้วก็มันจะมีพวกพวกพวกนี้
ไอ้นี่บ้าน
ใช่ครับผมครับ
ผู้หญิงผู้หญิงรวมทั้งเด็กผู้หญิงยี่สิบเจ็ดคน
ไปไหน
อ่ารอรอเดี๋ยวมา
ฮะ
ไปนครปฐม
ไปนครปฐม ทำอะไร
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมู
ที่วัดอุณหภูมิมาไหม
จุดเดียวใช่ไหมเนี่ยเสียงสิบเอ็ดเนี่ย
มันมันมีข้างบนอีกจุดหนึ่ง
อันนี้จุดนี้เท่าไหร่
สามสิบเอ็ด
ง่ายๆ